หมอปกติไม่ให้หยุดเลยคนมีอายุไม่ให้เล่น
ครับ แบ็กกี้คลองสี่ครับ
กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬา
วันนี้แบ็กกี้คลองสี่รายงานตัวอยู่แอร์พอร์ตสเตเดียมนะครับ ซอยหนองระแหงหนองระแหง1ครับ สนามแอร์พอร์ต อยู่กับ ผู้จัดการทีมครับพี่หมูป่าคนสิงห์ครับ พี่หมูวันนี้เรา มาอุ่นเครื่องที่ไหนครับ สเตเดียม
แอร์พอร์ตสเตเดียมครับ
แอร์พอร์ตสเตเดียม
ถามผม
นึกอยู่
ขอเวลานึกนิดนึง
ขอเวลานึกครับเป็นครั้งแรกนะฮะป๋าใจสนามนี้มายากไหม
ไม่ยากครับ
มาทางไหนป๋าใจมาทางไหน
ถนน หทัยราษฎร์
อ๋อหทัยราษฎร์พวกผมมาบิ๊กซีลาดพร้าวก็กลับรถขึ้นทางด่วนลงจตุโชติ แป๊บเดียว
มาง่ายมาง่าย ติด เข้าจากถนนมาก็ประมาณ200 เมตร400 เมตร
นี่ครับบรรยากาศนะฮะสดๆนะครับสดๆตอนนี้
บรรยากาศมันดี
ลมพัดเย็นสบายแล้วฮะ ผู้ช่วยผู้จัดการทีมผู้ช่วยโค้ชอยู่กันหมดเลยครับ พี่บอยครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้ ครั้งแรก
วันนี้สนามสวยมากครับผม
ชื่ออะไรชื่อสนามอะไร
สนามแอร์พอร์ตสเตเดียมครับ
พี่เฟิร์ส
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบรรยากาศ
สุดยอดครับ หน้ากลางเต็นท์
หน้ากลางเต็นท์ เดี๋ยวรอบดึกเตะเสร็จเดี๋ยวรอบดึกกลางเต็นท์ นี่ปกติจะไม่ค่อยเจอนะฮะ
สวัสดีครับ
พี่ชัยของเราครับมาจากไหนครับ
มาจากพระยาสุเรนนี่ครับใกล้ๆครับ
โอ้ยคนท้องถิ่น
คนท้องถิ่น
คนพื้นที่
บรรยากาศดี
โอ้ยมาซุ่มอยู่ตรงนี้เอง
ครับมาเลยครับที่นี่อากาศดีมาก
ครับ รอบดึกดีกว่านี้อีก
ดีกว่านี้ยาวเลยใช่ไหม
ครับบรรยากาศสดๆครับ สนามแอร์พอร์ตสเตเดียมแห่งนี้นะครับ โอ้โห นี่ครับ ผู้จัดการทีมผู้ช่วยผู้จัดการทีมครับคุณกบบางพัดนะฮะ ผมแบ็กกี้บางอ้อฮะ
นี่ อยู่ทุกบางเลยนะคุณ
อยู่ทุกบาง เดี๋ยวอีกหน่อยจะไปบางกะปิ เอ้ยไม่ทันมาจากไหนไม่ทัน
บางกะปิ
บางกะปินะเห็นไหมพูดปุ๊บมาปั๊บเลยนี่ครับมาจากบางกะปินะฮะ มาเปิดซิง <laughs> มาเปิดซิงสนามได้ข่าวว่าร้านลาบนี่มีน้องๆสาว
ๆเดี๋ยวต้องไปลองเดี๋ยว
สงสัยผู้จัดการทีมไม่กลับบ้านวันนี้ <laughs> ร้านลาบ ร้านลาบอุดรนะนี่พี่จา มาจากไหน
ครับ รามอินทรา
รามอินทรา
กม.8
ใกล้ๆนี่
ใกล้ๆใกล้
พี่หมาน
พี่หมาน
มาจากไหนพี่
รามอินทรา
โอ้มาด้วยกันเหรอ
อยู่บ้านเดียวกัน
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 นึกถึงไผ่พงศธรเลยเนี่ย คนบ้านเดียวกันเนี่ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
วันนี้มาไหมไผ่มาไหม
เคยเล่นอยู่เคยเล่นด้วยกันอยู่
อ๋อ
อยู่ทีมเดียว
พี่แสนนากาก็มาวันนี้ คนละทีม ครับแอร์พอร์ตสเตเดียมนะครับ อยู่แถวหทัยราษฎร์ซอยหองระแหง1นะครับ หนองระแหง หนองระแหง1ใครบอกหทัยราษฎร์39นะใครบอก เลยมาหน่อยเลยมาหน่อย ไม่หน่อย
แล้วหนาว่าอาจารย์หมาดได้34ป่ะ43
นี่ครับบรรยากาศสดๆนะครับ อันนี้อยู่บนชั้น2นะครับ อ่ะ แต่ที่พักผมนี่อยู่ชั้นใต้ดินนะฮะใครอยากเจอผม <laughs> ผมอยู่ชั้นใต้ดิน ตอนนี้ก็มาชั้น2นะฮะที่สนามฮะวันนี้คนสิงห์ออนทัวร์ครับนำโดยพี่หมูป่าออนทัวร์นะครับพี่หมู 27นะครับ เราจะไปออนทัวร์ที่ หัวหินนะครับ สนามทูอารีนาฮะ ครับผมแต่วันนี้มาอุ่นเครื่องครับอุ่นเครื่องกับทีม เสี่ยอาร์ตนะครับ
เล่นได้วอร์มได้นะ
ตอนนี้กำลังแต่งตัวกันนะครับ นักกีฬา คนสิงห์ออนทัวร์เรากำลังแต่งตัวนะฮะ พร้อมที่จะลงฮะเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมีฟุตบอลการกุศลนะครับ ทำบุญโรงครัวให้กับ ที่ วัดป่าเทพประทานพรนะฮะสำนักสงฆ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนำโดยคุณดอนนะฮะดอนแสงอินเดียซีนะฮะแล้วก็มากันเป็น10ทีมนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแบ็กกี้คลองสี่รายงานตัวนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แบ็กกี้คลองสี่นะครับ เราก็จะเจอกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ที่ คนสิงห์ออนทัวร์นะครับ แล้วก็สนามแอร์พอร์ตสเตเดียมแห่งนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะเสี่ยอาร์ตนะครับ เอนจิเนียริ่งพัทรวุฒิเอนจิเนียริ่งนะครับ ที่ให้ใช้สถานที่นะครับ ขอบคุณมากครับ